เอา
อ่ากีตาร์ไม่ได้เอามา
ว่าเราอีก กีตาร์ไม่ได้เอามา
เอาแล้วสิชี
ไม่เป็นไรมันต้องร้องสด
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ
คือคือบางทีเนี่ยการร้องได้เนื้อเสียงแท้ๆถ้าคุณมั่นใจว่าคีย์คุณดีนะ
ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่า
หมอกและควันใช่ไหม
เดี๋ยว
แล้วแต่จะตีความนะไอ้บอกตั้งนานแล้วทำไมไม่ปริ้นเนื้อเข้ามา
โอ้ยพี่ดิจิตอลดิจิตอล อ่ะโอเคนะเราเอาเพลงเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
เอาเลย
ตกลงทั้งห้องส่งช่วยกันร้องแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านช่วยกันร้อง
เอาในห้องส่งมันไม่มีใครกล้าหรอกแต่คนดูอยู่เขาจะร้องตาม
เหมือนอย่างที่เขาร้องไอ้รางวัลเด็กคนชักฝันครับที่แล้วใช่ไหมครับเอาให้ดังกว่าเดิมนะครับถ้าหยุดร้องเมื่อไหร่ผมหยุดร้องทันทีเลยนะครับมีครู
มันต้องไปเถอะ
ยังไม่ไม่ไม่ไว้ไทย
อ้าว
ต้องเอาไว้ตรงกลางไว้เผื่อคุณไว้จะจะร้อง
ไม่เป็นไรฮะตามสบายเลยฮะ
คุณพิธาร้องเลยค่ะ
พวกเรานี่ไง พลเมืองตื่นรู้ มาสิมาดู อู้นี่ส้มสลอน ส้มทั้งแผ่นดิน ส้มไปทั้งนคร สีส้มสลอนรวมก้าวไกลทั้งแผ่นดิน วันเวลาจะพาพิสูจน์ความจริง เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งแล้วเมืองไทยจะไม่เหมือนเดิม น้ำตาที่มันรินไหล จดจำฝังใจความเป็นไปของแผ่นดินนี้ ก้าวไกลก้าวใหม่อีกที มาถึงวันนี้ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน เรานี่ไง พลเมืองตื่นรู้ มารวมกันสู้ ผู้คนแห่งยุคสมัย คนหัวใจส้ม ที่นิยมก้าวไกล ร่วมก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน
พอไหมพี่
เอาให้จบ
โอ้ เอาห้องส่งต้องช่วยร้องหน่อยนะ
เอาใครจะร้องก็ร้องสิ
ไม่เอาแค่นี้เขาไม่ได้ยินไม่เห็นด้วยเอาร้องด้วย
นี่เขาโบกมือกันอะไรเนี่ยใช่ไหม เอาส่งเสียง เร็วๆจะขึ้นแล้วนะ
วันเวลาจะพาพิสูจน์ความจริง เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งแล้วเมืองไทยจะไม่เหมือนเดิม น้ำตาแห่งความเสียใจ ลึกลงไปลึกลงไปอยู่ข้างในนี้ วันคืนเวลาวารี ร่วมสู้อีกทีก้าวไกลทั้งแผ่นดิน พวกเรานี่ไง พลเมืองตื่นรู้ มาสิมาดู อู้นี่ส้มสลอนส้มทั้งแผ่นดิน ส้มไปทั้งนาคร สีส้มสลอนร่วมก้าวไกลทั้งแผ่นดินวันเวลาจะพาพิสูจน์ความจริง เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งแล้วเมืองไทยจะไม่เหมือนเดิม หากเธอได้ยินร่วมก้าวไกลไปด้วยกัน ร่วมก้าวไกล ทั้งแผ่นดิน หากเธอได้ยินร่วมก้าวไกลไปด้วยกัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ้าวกรี๊ดกันใหญ่เลย ต้องรีบไปจริงๆ
ครับ
ผมละเกรงใจเพราะพฤหัสหน้าเราจะเจอกัน
อาทิตย์หน้าพี่จะให้ผมร้องอีกเปล่า
ร้องค่ะ
อาทิตย์หน้าเอาเอาเปียโนหรือกีตาร์
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดมาเดี๋ยวจัดมา
ฮะ
เดี๋ยวจัดมาเดี๋ยวจัดมา
นี่อยากจะได้อารมณ์แบบนี้บ้างอ่ะคุณเคยร้องเพลงนี้ไหม
ของพี่เสกโลโซค่ะ
ผมร้องไม่ได้เพลงนี้ผมร้องไม่ได้
สักนิดหนึ่ง
นี่ต้องต้องท่อนฮุกตรงนี้นะ
ไม่ได้จริงๆพี่ไม่ได้จริงๆขอไปขอไปลองมาก่อน
แนวดุแนวดุสักท่อนหนึ่ง
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพร่พล อ่ะเดี๋ยวกลับไปฝึกมาก่อนเดี๋ยวได้เอากีตาร์มาได้รู้รู้คอร์ดอยู่นึกคอร์ดได้แต่เดี๋ยวขอไปฝึก
ไปฝึกมา อ่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แสดงความยินดีณเวลานี้แล้วไปทำหน้าที่อย่างที่คุณบอก
ครับ ครับเต็มที่ครับพี่
แล้วก็รอลุ้นกันต่อไป
ครับผม